วันนี้จะมาแนะนำสูตรการซื้อแอปพลิเคชันอย่างไรให้คุ้มค่า ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ไปตลอดชีวิต สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการซื้อซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันรูปแบบหนึ่งเนาะที่มันเรียกว่า Lifetime Deal Lifetime Deal คืออะไรมันต่างจากการซื้อซอฟต์แวร์ปกติยังไงเนาะต้องบอกเลยว่า Lifetime Deal คือซอฟต์แวร์ที่ขายขาด คือเราจ่ายครั้งเดียวเราใช้ได้ตลอดชีวิต ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้จักเรื่องซอฟต์แวร์ Lifetime Deal มาประมาณ สอง ปี เราก็ซื้อมาได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวแล้วเนาะบางตัวซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ บางตัวซื้อมาก็ใช้มันทุกวันจนคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปแล้ว มารู้จักกันก่อนว่าทำไมมันต้องมีซอฟต์แวร์ประเภทนี้เนาะ ปกติแล้วในวงการซอฟต์แวร์เนาะวิธีการเก็บเงินจะเก็บแบบ subscription แต่มันจะมีบริษัทประเภทหนึ่งที่อยากจะขายซอฟต์แวร์ตัวเองแบบ lifetime บริษัทพวกนั้นคืออะไร ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นบริษัทพวกนั้นกับบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำแอปพลิเคชันเกิดใหม่ จริงๆแล้วปลายทางสักพักหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนจากการขายขาดครับไปขายแบบปกติเหมือนกันแบบ subscription เหมือนกันจ่ายรายเดือนเหมือนกัน แต่ในช่วงแรกบริษัทกลุ่มหนึ่งจะเอามาลงพวกแพลตฟอร์ม Lifetime Deal ข้อดีของเขาที่เอามาขายกับบริษัทพวกนี้ หนึ่ง เขาได้โปรโมทผ่านแพลตฟอร์มพวกนี้เนาะ สอง เขาได้กลุ่ม Early Adopter หรือกลุ่มผู้ใช้ก้อนแรกเลยที่จะมาช่วยใช้ ซึ่งถ้าใครเป็นอยู่ในวงการนวัตกรรมก็จะรู้ว่ากลุ่ม Early Adopter เนี่ยบางครั้งเขาซื้อเพราะความเชื่อเฉยๆเลย หรือว่าความแบบความชอบความอะไรแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเขามาใช้เราก็จะเห็น community ในการใช้ไปด้วย รีวิวไปด้วย ใน Facebook มีกลุ่มซอฟต์แวร์คนที่ชอบซื้อซอฟต์แวร์ Lifetime Deal กันเยอะมาก จะมารีวิวข้อดีข้อเสียมีการแนะนำ founder ต่อว่าเขาควรจะมีฟีเจอร์แบบนี้ เจ้าของซอฟต์แวร์ก็จะได้คำแนะนำหรือ feedback จากคนกลุ่มแรกพวกนี้เพื่อไปปรับปรุงแอปพลิเคชันให้มันดีขึ้นได้ด้วย อันนี้เป็นเหตุผลเนาะที่ทำไมเขาถึงเอามาขายแบบ Lifetime ข้อดีของคนซื้อ Lifetime Deal เลย ข้อแรกเลยคือถูก ถ้าเลือกได้ถูกตัวนะ ถูกมาก อย่างผมอะครับ รู้จักแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า AirMeet เนาะ AirMeet เป็น video conference เป็นแอปในการจัดอีเวนต์ออนไลน์แบบสัมมนา หนึ่งร้อย คนถึง หนึ่งพัน คนเลย ประสบการณ์ที่ AirMeet ทำก็คือจะแตกต่างจาก Zoom นิดนึงตรงที่ว่าสามารถแบ่งเป็นโต๊ะได้เนาะ ตอนนั้นเราก็เห็น AirMeet แล้วแหละ แต่เราก็ทำงานอยู่ในวงการนี้ แต่เราก็รู้สึกว่า โอ๊ย น่าจะยังไม่ได้จัดอีเวนต์ง่ายๆ โอเค เราก็เลยไม่ได้ซื้อโควิดมา แล้วเราจะต้องจัดเป็นงานแบบ hackathon ให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆ แล้วโจทย์ที่เขาให้เรามาคือ คนเข้าร่วมต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีการแบ่งงานกันเป็นโต๊ะเป็นกลุ่มเนาะ เราก็รู้สึกว่าโอเค ต้องเป็น AirMeet แล้วแหละ แต่ตอนนั้นไม่ขาย Lifetime แล้ว หมดเขตไปแล้ว ค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณ สองหมื่น กว่าบาทอะ สองหมื่นห้าพัน มั้ง เราก็เลยเอายังไงดี เราอยากได้แบบ Lifetime เราก็เลยไปดูในวงการตลาดมือสองของ Lifetime Deal ผลปรากฏว่าเราก็เจอว่ามีคนขายซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยแบบมือสองเนาะ คือเขาขายทั้ง Account เลยเขาขายทั้งอีเมลของเขาเลย แล้วก็เอาอีเมลไปเข้า Airmeet ที่เขาสมัครไว้แบบ Lifetime เนาะ เขาขายประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เราก็ตัดสินใจเอาไงดี สุดท้ายก็ซื้อมาแล้วก็ใช้จัดงานซึ่งก็คุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่านอกจากงานนั้นแล้วเราก็ใช้ Airmeet ในการจัดมาหลายๆครั้ง ซึ่งเมื่อเทียบกับถ้าตอนเนี้ยเราจ่ายตังค์ subscription Airmeet เนาะเดือนละสอง สองหมื่นกว่าบาท ใช้แค่เดือนเดียวมันก็คุ้มแล้วอะซึ่งจริงๆ ถ้าใครได้ซื้อมาตั้งแต่ราคา เจ็ดพัน บาทจะยิ่งคุ้มมากกว่านี้อีกเนาะ อันนี้คือข้อดีของคนที่เลือก Lifetime ได้ถูกตัว ข้อเสียก็คือมันมีความเสี่ยง เนื่องจากมันเป็นสตาร์ทอัพส่วนใหญ่แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะเจ๊ง ถ้าไปดูกลุ่ม Facebook หลายๆกลุ่มก็จะเห็นว่าออกมา กรีดกราดกันเยอะมากเนาะว่าแบบโอ๊ยทำไมอยู่ดีเปิด Lifetime มาเราซื้อไปแล้วตลอดชีวิตคิดว่าใช้แบบคุ้มแน่นอน ปรากฏว่าบริษัทปิดตัว บางบริษัทก็ชิ่งไปเลย บางบริษัทก็ไม่คืนเงิน มีเช่นเดียวกันอย่างอย่างเราเจอมาหนึ่งตัวเนาะซึ่งก็แบบเจ็บปวดใจแต่ถามว่าแบบโดยรวมแล้วมันก็อาจจะคุ้มค่านะครับถ้าซื้อมาแบบซื้อมาหลายๆตัวแล้วใช้ระยะยาวเนาะก็ต้องไปศึกษากันดูเนาะอย่างอย่างเราเวลาศึกษาแน่นอนต้องทำใจระดับหนึ่งว่าแอปแบบ Lifetime Deal มันไม่ได้ตอบโจทย์เราทุกด้าน เพราะมันเพิ่งมันเพิ่งพัฒนามันเพิ่งเริ่มทำแต่มันก็เหมือน เดิมพันกับอนาคตอะว่าตัวที่เราซื้อจะโตไปเป็นตัวที่แบบตัว top top ในตลาดหรือเปล่า ก็ต้องไปลองเลือกกันดูนะครับ แล้วไอ้ Lifetime Deal พวกนี้มันมีอะไรบ้าง มันมีหมดทุกวงการเลยเนาะที่เราพอจะจินตนาการออก WordPress plugin สำหรับคนที่ทำเว็บไซต์ด้วย WordPress เนาะแอปพวก productivity เนาะแอปสำหรับ ซี อาร์ เอ็ม Conference แล้วก็อีกนานาชนิดของซอฟต์แวร์เนาะเรียกว่าถ้าใครอยากได้ซอฟต์แวร์แบบไหน ไป search คำว่า Lifetime Deal บวกกับซอฟต์ซอฟต์แวร์ประเภทนั้นเนาะมีแน่นอน แล้วถ้าคนสนใจถ้าคนสนใจอยากจะไปลองดูไอ้ตระกูล Lifetime Deal เนี่ยไปดูได้ที่ไหนบ้างเนาะเรามีเว็บมาแนะนำสามเว็บหนึ่งคือ AppSumo เนาะนี่เราใช้บ่อยมาก ข้อดีของ AppSumo คือ เขาบอกว่าเขาขายตัวเองว่ามันเป็น hidden gem ในวงการซอฟต์แวร์ ถ้าคุณอยากได้ hidden gem คุณต้องไปหา AppSumo เนาะ บอกเลยว่า AppSumo เป็นแอปเป็นเว็บที่รวม Lifetime Deal ได้ค่อนข้างจัดระเบียบมันได้ดี สวยดูเข้าใจง่าย มีรีวิว มีคอมเมนต์ มี user ที่แบบเข้าไปรีวิว ไปลองใช้ไปรีวิวไปตั้งคำถามบ่อย ไปดูได้ว่าแอปไหนเสี่ยงตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย อันที่ สอง ชื่อว่า Dealmirror อันที่ สาม ชื่อว่า Dealify ซึ่งสอง สองแพลตฟอร์มอันหลังเนี่ย จะมีดีๆ ที่ตรงสเปคเราโผล่มาบ้างเนาะ อาจจะเป็นแค่มันไม่ตรงกับความสนใจเรา หลาย ๆ ครั้งเข้าไปแล้วเราหาแอป productivity พวกนี้มันจะไม่ค่อยมีต่างจาก AppSumo ที่จะมีเยอะกว่าในบางครั้งเนาะ อยากให้ลองไปเข้าเว็บกันดู แล้วลองดูว่าเอ้ยมันมีอะไรที่ตอบโจทย์เราหรือเปล่า จะบอกว่า อาจจะเป็นคนทั่วไปที่หาเครื่องมือบางอย่างมาช่วยให้การทำงานออนไลน์ดีขึ้น หรือ เอส เอ็ม อี ก็ตามที่ต้องการหาแอปพลิเคชันพวกนี้มาช่วยทำงานให้ดีขึ้น บอกเลยว่าที่เหล่านั้นมีแอปดีๆ ให้ทุกคนลองไปเลือกหาเสมอเนาะลองไปดูนะครับว่า Hidden Gem ที่คุณจะถือไว้มีอะไรบ้าง ถ้ามีแอปไหนดีๆ ก็ฝากแนะนำมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรอใช้ตาม เจอกันคลิปหน้าครับ